เออ เออ เอาไว้เปีย
เด็กดอยครับเด็กดอย
ไว้เปีย
อีหนูครับไลฟ์สดหน่อยครับมองกล้องหน่อยอะโวคาโดครับ
พระอาทิตย์อย่าแคบครับ
อะโวคาโดอะโวคาโด
อย่าแคบครับเด้อพระอาทิตย์ ไอ้ไม่พูดนะตัวเนี้ย ไม่ไม่พูดอ่ะ อืมเรา
ฝากก่อนฝากก่อน
ไม่ได้ยิน
อันนี้คนนี้ลูกสาวครับคนนี้แม่ครับ อันนี้คือดีเจเสียงหล่อครับกำลังไลฟ์สดอยู่ครับ มันพือมั่งครับ
มันเร็วมากวันนี้มีความสุขมากครับ
อ่าที่ไหน
มากับคุณสุวิทย์โอ้โหคุ้มเลยครับ
ที่ไหนครับเนี่ย
ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรนะภูหินร่องกล้า
ร่องกล้าครับ
เอาภูหินร่องกล้าเออ
อ่าครับผม
เป็นที่ ก็มาดูซากุระเมืองไทยนะครับ
ครับ
แต่วันนี้ไม่ทันละเพราะว่า ทางอุทยานแห่งชาติที่เขาบริการเรื่องรถของเขานั้น หมดแค่สี่โมงเย็น
และทริปลงจาก
เพราะฉะนั้นต้องรอวันพรุ่งนี้ ก็ต้องนั่งรถของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติตรงนี้ครับ เราไม่สามารถที่จะเอารถเองขึ้นไปได้ เพราะว่านั้นก็คือจะเอา ตังที่ ตรงนี้มาบริหารตรงนี้คือให้มีรายได้ จุนเจือใน คนส่วนนี้นะฮะบนดอย
ครับ
เพราะฉะนั้นค่อยไปต่อโพรกครับวันนี้เราไม่ทันแล้ว
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
อะไรเยอะดิ อีหนูถ่ายทอดสดครับ
<laughs>
อืม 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 อันนี้คือซากุระซากุระ
บาย คนนี้เอาไปแสดงนั่งได้เลย
คนนี้สวยเยอะ
อืม